ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ กรรมติดจรวด สิบเหตุผล ทำชีวิตไม่รุ่ง เจอแต่เรื่องล้มเหลว สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สำหรับช่องธรรมะสวัสดี วันนี้นะครับ เราจะมาพูดในเรื่องของ กรรมติดจรวด ที่บุคคลหลายคนนั้น ได้กระทำลงไปโดยที่ไม่รู้ตัว เชื่อไหมว่า เรื่องของเวรกรรม เป็นสิ่งที่ติดตัวกันมาทุกคน บ้างก็เชื่อกันว่า เกิดจากการกระทำในอดีตชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่ลมหายใจในปัจจุบันที่เหลืออยู่นั้นต่างหาก ที่มีการกระทำของเราเป็นตัวกำหนด ซึ่งนั่นก็สุดแล้วแต่ใครจะเลือกต่อยอด พอกพูนกรรมดีหรือกรรมชั่วนะครับ และแน่นอนว่า ผลแห่งกรรมย่อมจะเพิ่มพูนไปตามการกระทำของเรา ดังบทความเรื่อง รอยด่างในชีวิต ของอัชราวดี วงศ์สกุล ที่ได้เขียนถึงเรื่องของเวรกรรมไว้อย่างที่น่าสนใจ มอบไว้เป็นวิทยาทานแก่ลูกศิษย์ และผู้ที่ใฝ่รู้ในธรรม การที่เราต้องเวียนมาเกิดโดยมีกรรมติดตามตัวนั้น ข้ามภพ ข้ามชาติ ก็ด้วยเพราะจิตได้สร้างรอยด่างในชีวิตเอาไว้ ซึ่งคืออกุศลกรรม ที่สะสมไว้นั่นเอง กรรมเหล่านี้เมื่อส่งผลเป็นวิบากกรรมแล้ว ก็ยังมีเศษผลกรรมที่มาปรากฏเป็นแสงรอยด่างให้แก่ชีวิตได้ ไว้ผ่านกายสังขาร วจีสังขาร และจิตสังขาร รอยด่างที่ปรากฏให้เห็นเป็นลักษณะนั้นก็เช่น หากบุคคลเป็นผู้มักก่อกรรมทำเข็ญ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เบียดเบียนผู้อื่นเป็นนิจ ก็จะทำให้เป็นผู้มีผิวพรรณหยาบกระด้าง หน้าตาไม่สดใส ร่างกายไม่น่ามอง มีความพิกลพิการของร่างกายที่ไม่สมประกอบ หากเป็นผู้ที่ไม่สนใจรักษาศีล ไม่ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรม ก็จะมีรูปลักษณ์ที่ไม่งดงาม ไม่น่าพึงพอใจแก่ผู้ใด หากไม่ทำทาน ก็จะทำให้เกิดมามีความอัตคัดขัดสนเป็นนิจ หากเป็นผู้ไม่เคารพผู้ที่พึงเคารพ เห็นใครได้ดีก็มีจิตริษยา จะทำให้มีฐานะทางการเกิดต่ำต้อย และถ้าหากได้ทำงานก็ถือว่าเป็นงานชั้นล่าง และมีผิวพรรณมัวหมอง หากเป็นผู้หวงแหนปัญญา ไม่อยากให้ใครฉลาดล้ำเกินกว่าตนเอง ก็จะทำให้เป็นคนสมองทึบ ปัญญาบอด ไม่มีปัญญาคิดพิจารณาอันใด ไม่ว่าจะเรื่องทางโลก และทางธรรมก็ตามนะครับ หากเป็นผู้ชอบตัดหนทางความสำเร็จ หรือขวางการทำคุณงามความดีของผู้อื่น ก็จะทำให้เป็นผู้มีความแต่ล้มเหลวเป็นนิจ ทำอะไรไม่ขึ้น ค้าขายไม่ร่ำรวย ทำอะไรที่คิดว่าจะดีก็ไม่ดี ขาดขาดเกินเกิน เพราะกรรมมาตัดหนทางเอาไว้ หากเป็นผู้ที่กลั่นแกล้งคนดี พูดจาให้ร้าย ใส่ร้ายป้ายสี จะทำให้เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น จะต้องพบกับความเจ็บช้ำน้ำใจเป็นนิจ หากเป็นคนอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ จะทำให้มีรูปร่างอัปลักษณ์น่ารังเกียจ ถ้ากรรมหนักมากก็จะมีร่างกายเน่าผุพอง เช่น ผู้ที่เป็นโรคขี้ทูดกุดถังเป็นต้น หากเป็นผู้ไม่เคยเสียสละอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นแรงกายหรือแรงทรัพย์ เพื่อความดีงามของผู้อื่นและส่วนรวม ก็จะทำให้เป็นคนต่ำต้อย ทั้งเรื่องส่วนตัวและกิจการงานต่างๆ จะไม่ได้รับการยกย่องเชิดชู ชีวิตจะถูกกดขี่ข่มเหง เพราะแม้จะไม่ได้เบียดเบียนผู้ใด แต่ก็ถือว่าเป็นผู้ไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด เมื่อไม่เห็นคุณแผ่นดิน คิดแต่จะหาความสุขใส่ตัว ก็ทำให้มีกรรม ที่ทำให้ตน ต้องต่ำต้อยติดธรณี ตัวอย่างที่ยกมานี้เป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้น จึงเรียกว่าเป็นรอยด่าง ยังไม่ใช่ตัวผลกรรมจริงๆ ผลจริงๆจะหนักหรือมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องดูที่จิตเจตนาเป็นตัวนำ และเมื่อได้ไป เวียนใช้กรรมในภูมิภพต่างๆแล้ว เศษกรรมนี้จึงมาปรากฏในสังขาร ทำให้มีรูปเช่นนี้ ต้องถูกกระทำเช่นนั้น ซึ่งบางคนถูกกระทำจนไม่เข้าใจว่า ไปทำกรรมอะไรมานักหนา ชีวิตจึงเป็นเช่นนี้ จึงเรียกว่า รอยด่างในชีวิต คนส่วนมากมักจะคิดแต่ว่า ทำอย่างไร ให้ตนเองพบแต่ความสุขความสำเร็จ ได้แต่มองเรื่องไกลๆ แต่ไม่มองย้อนกลับดูเรื่องที่ใกล้ที่สุดคือตนเองว่า เหตุแห่งทุกข์นั้นคืออะไร หากเราได้ย้อนกลับมาพิจารณาตนเอง พิจารณากายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า รวมถึงพิจารณาจิต และ ชีวิตที่ผ่านมา ทั้งในฐานะผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ เราจะเห็นว่า ทุกอย่างที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน ผู้มีกายที่น่ามอง จิตผ่องใส ไม่คิดอกุศล ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ รู้จักให้ และเสียสละอยู่เป็นนิจ การกระทำเหล่านี้ ย่อมเป็นเหตุ นำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จ ทำการงานใด ด้วยความภาคเพียร ย่อมได้รับความเกื้อหนุน แต่หากกายไม่น่ามอง จิตคิดแต่เรื่องอกุศล เห็นแก่ตัว ไม่เคยคิดทำอะไรเพื่อผู้อื่นเลย ผลที่ได้ ย่อมตรงกันข้าม เพราะ ไม่ได้สร้างเหตุให้ได้รับผลที่ดีไว้ ดังนั้น ก่อนที่จะคิดคาดหวังสร้างความสำเร็จ เราควรเริ่มต้นจากการ ลบรอยด่างในชีวิตของเราก่อน อย่าให้รอยด่างนี้ขยายวงกว้าง มาทำลายชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะครับ เพียรลบรอยด่างให้จางลงได้ ด้วยการทำกุศลกรรม และการภาวนาเพียรเผาบาป เพราะนอกจากรอยด่างจะจางลงแล้ว เรายังได้ขัดเกลาจิตใจให้สูงยิ่งขึ้น และพลิกสร้างเหตุใหม่ที่จะส่งผลอันน่ายินดียิ่ง พระพุทธองค์ทรงสอนเสมอว่า ให้รู้จักตัวเอง การมีรอยด่างติดอยู่กับตัว แต่ไม่รู้จักหันมาพิจารณาแก้ไขรอยด่างนี้ คือการไม่รู้จักตัวเอง และเมื่อไม่รู้จักตัวเอง ก็ไม่มีโอกาสแก้ไข คนที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญแล้ว กล่าวหาว่าเรื่องเวรกรรมเป็นเรื่องงมงาย ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่ก้มหน้ามองเสื้อผ้าที่มีรอยขาด และกระดำกระด่างของตัวเอง นั่งอยู่บนเหตุแห่งกรรมแท้ๆ ยังไม่มีปัญญามองเหตุผลนั้นเลย อย่าก่อเวรขึ้นมาอีกเลยนะครับ เพราะผลที่จะตามมานั้น อาจทำให้ไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้เห็นรอยด่าง เพราะโอกาสที่จะได้ความเป็นมนุษย์ในภพต่อไปนั้น อาจจะยากยิ่งนัก ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร การที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น ถือว่าเราทำบุญมามากในชาติที่แล้ว สำหรับชาตินี้ อยากให้ทุกคนทำแต่ความดี ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน รักษาศีล ด้วยความดี จะนำผลความดีนี้ ส่งผลให้เราได้รับผลบุญในชาติหน้านะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน ธรรมสวัสดีครับ